สบายดีสวัสดีสินเจ้านี่ฮาวจ้า พบกันกับหนูอีกแล้วช่อง PANY Channel นี่มื้อนี้คือเก่าแล้วจ้ะมันมันหนาวนะมันหนาวหนาวแล้วมันก็ลมลมก็เลยไปถ่ายอยู่นอกบ่ได้ก็ต้องถ่ายอยู่ในเนาะถ่ายอยู่เฮือนอยู่ซานไปก่อน นี่ทุกคนเห็นบ่อันนี้ก็เจ้าเอิ้นว่าแหนมทรายนี่ ให้เบิ่ง นี่ แหนมทรายทางพุ่นเอิ้นคือกันบ่แหนมทรายบ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าเอิ้นคือกันบ่แต่อยู่นี่เห็นเอิ้นว่าแหนมทรายมันจะเป็นแบบว่า เพิ่นจะบดข้าวเพิ่นจะเฮ็ดข้าวแห้งแล้วบดแต่ว่าบ่ฮู้ปป่นหยังแหน่อันแล้วเพิ่นก็มาใส่กับหนังหมูอันนี้นะหนังหมู รสชาติก็สิเป็นแบบ แล้วแต่ผู้มักจ้ะหนูมักหนูก็เลยว่า แซ่บแต่หนูบ่ได้กินป๊าแบบโดนแล้วเดะที่หนูบ่ได้กินเพราะว่าเฮ็ดเองก็บ่เป็นนะเฮ็ดเองก็บ่แซ่บนี่เครื่องเคียงก็จะมีมะเผ็ดดิบผักเทียม หอมป้อมหอมบัวผักสลัดแล้วก็ เอ่อผักกะหล่ำนี่ บ่เว้าหลายดอก อยากกินแฮงบ่ได้กินโดนโดนละ นี่ ทางพุ่นเอิ้นหยังเอิ้นคือกันบ่เอิ้นแหนมทรายคือกัน ก็จะกินประมาณนี้ หนูบ่ได้กินเวลาบู้โดนละได้หลายปีเลยแหละจนลืมแล้วว่ากินอะไรบ่ฮู้ว่ากินถูกบ่เนี่ย อืม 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 ที่จริงเพิ่นบ่ให้ผักเทียมมานะ เอาหนูเอามาใส่เอง อยากลองว่ามันสิเข้ากันบ่ เดี๋ยว จะลองกินใส่ผักเทียมนำ อืม อืม ลองใส่กะหล่ำมาเลย แซ่บเด้ อืม มันจะเข้ากันบ่ อืม หอมใจได้หอมผักเทียม อืม อืม แซ่บแท้ๆเลย <laughs> อยากให้มากินน้ำเด้ นี่เห็นปะ เขาก็จะเอาเพชรใส่นี่ เพชร ใส่สองไปเลย เทียว้ายเฮียไม่อย่างเฮียเนาะ นี่เห็นปะ ขออนุญาตกินคำใหญ่ๆนะจ้า อืม อืม มันก็จะเป็นแบบนี้ ทำบ่ หนังหมูอ่อนๆ แบบ รสชาติของแหนม จะเป็นแบบว่า หวานหวาน แล้วเวลาย่ำย่ำไปฮะนะจะหอมหอมข้าวอ่อนๆแล้วก็จะหอมหนังหมูพร้อม เราก็จะใส่ ผักบัวแล้วก็ผักหอมป้อม นี่ ตัวนัวนั้นบ่มีละอืมเนี่ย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  นี่ โอ้ย ตาแสบบ่แหนมหมู อ๋อ ทำอิดคิดว่าผักเทียมมันสิบ่เข้ากันนะ มาเอามากินก็เออ มันก็โอเคดีแหละ อืม อืมครับ อืม ทำน้อยๆก่อน อืมได้เหรอจะเถอะ แซ่บ โอ้ย อืม อืม อืมบอกจัง บอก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  อืม ไปพักกับเฮียสายเฮียสายอยู่ อืม แซ่บแฮง เพราะว่าไม่ได้กินโดนละ อืม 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 เผ็ดเลย นี่ อืม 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 มื้อนี้เว้าหน่อยๆ กินของที่ไม่ได้กินโดนนะ เว้าหยังก็บ่ออก เพราะว่ามันแซ่บแฮง โอ้ย หนูจะกลับว่าสนุยานเพชรโพด โอ้ย ผักเบิดแล้ว อืมหนูลืมบอกว่า ถุงหนึ่ง เสาห้าพันเสาห้าพัน สองหมื่นห้าพันกีบ สองหมื่นห้า อืม มันเผ็ดไปจักหน่อยเนาะ อืม คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเพื่อทุกคน <laughs> เพื่อตลอด เดี๋ยวแกะผักเทียมกัน อืม อืม <laughs> ใส่เขียว นี่ กับผักเผ็ดผักเผ็ดเท่ากันเอาซะเนาะ ก็จะพับแบบนี้ แบบนี้ โอ้ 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 my god โอ้เฮีย หลายโพดอ่ะคำนี้ เพื่อทุกคน อืมอืม อืม อืม พอดีอิ่มกับพอดีผักเบิด อืม ยังอยู่แต่ว่ากินต่อได้อยู่ อืม นี่แหละจ้า มื้อนี้หนูกัน ได้แหนมทรายมาฝากพี่ฝากน้องกิน อย่าลืมบอกหนูด้วยว่าทางพุ่นเอิ้นว่าแหนมทรายคือกันบ่ มื้อนี้ก็มีแต่ซ้ำนี้ มื้อหน้าหนูจะกินหยังหนูจะไปใส่กับฝากติดตามคือเก่า สำหรับมื้อนี้หนูไปก่อน บ๊ายบาย